ครับ รถลากเขาก็จอดไปพูดพูด มาบ่ได้ครับทางบ่ดี ว่าคันละสี่แสนกว่าครับเป็นว่า ครับก็ประมาณนี้นะครับ ว่าว่าเฮ้ย <laughs> จอดได้ปะ อ่า โอ้โหโหโห เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับจ่าแดงอีกแล้วครับ ทางเสื่อมดูไบครับผม วันนี้สีพามาเบิ่งรถราคา สี่แสนกว่าครับผม เห็นยินเป็นว่าเท่าไหร่หนอ ประมาณสี่สิบสองนี่แหละครับ รุ่นครับอยู่ในเถียง จอดไว้หน้า มาเสียงสภาพพี่เพิ่นครับ พามาเบิ่ง ราคา ราคาสี่สิบสองนี่ละสี่แสนสอง สองหมื่น มาใส่เบ็ดบ่เลยเห็นหยัง เอาปลาขอนบ่ เริ่มออกห่วงออกแห้งแล้วครับเขาก็ได้ ไก่เวลาสิได้เกี่ยวละ บ่เกินเดือนนี้เนาะ บ่เกินเดือนนี้ดอกสิได้เริ่ม ลงมือ ผู้เกี่ยวเนี่ยครับเกี่ยวไปเนี่ยแล้วครับมีมีไปเนี่ยละ พวกเกี่ยวอะ เดี๋ยวนี้เป็น ดี ซี เจ็ดสิบ ปีห้าแปด มามา เออ มึงเคยเห็นจ่าแดงบ่ จ่ามาแล้ว เอ้าใบก็เป็นแนวไหนวะ
มันหักมันอันนี้ โอ้ยเขาเฮ็ดเฮ็ดแล้ว ก็เสริมเกี่ยวเด่น
โอ้ไฟแล้วมาเฮ็ดให้แล้ว
เกี่ยวเลียด
ครับเบิ่งเพิ่นเสริมเกี่ยวไหม ใส่เจ้าของไปใส่เจ้าของอ่ะ <laughs> โอ้ ไอ้ขาว เบิ่งเบิ่งพี่น้องผมสิหมุนให้เบิ่งครับ เบิ่งเขาเสริมเกลียว ที่เสริมวิธีใดสูตรใดนี่ ตัวนี้เป็นใบเหล็กเด้โคนใบเหล็ก เสริม โอ้โห
นี่นี่ โอเค
ครับคำสากคำกัน แหม สุดยอด <laughs> ครับ เลียใบนี่บ่ยังเลย เสริมฟังเดียว โอ้โห นะครับรถราคาสี่สิบสองครับผม อ่าเบิ่ง โอ้ยานมาเว้ย
แท็กซี่ไป
บ่มีเจ้าของบ่อยู่ครับ
ดูงูมันจะได้หลบ
ไม่เกี่ยวเนี่ยหรอป่ะ นี่บ่ทันเห็นหอยเกี่ยว
ตัดกันใครจะไม่เทียบ
ตู่เป็นยังไงโอ้ย
ตัดเขียว
ตัดหรือบ่
สอบกัน กลับทางไหนอยู่นี่ข้างในไม่ใช่
ว้าย แท็กครับแท็กนี่เป็นแท็กใหม่ ว่าดิ ว่าได้เรียนเลยตัวปีนี่ รถปีห้าแปด ประมาณนี้แล้วครับ ตัวนี้ต้องรื้อเฮ็ดใหม่ เช็คสมองเปิดเปิดบ่ได้เนาะบ่มีกุญแจ เอาจังติดตามเบิ่งคลิปหน้าครับผม นี่สิลบไปเอารถไปมาลากก่อนครับ เอาไปโม่ให้เพิ่นใหม่ นิดหน่อยครับผมรถเจ้าของมันเฮ็ดอยู่ ถึงไม่ได้ชีวิตให้ <laughs> คันยืนฮะ
ต่อต่อกันดี
มันงานเกี่ยวก็มาสามสี่งานเลยนี่
หากันทีหาที่ยกเขาที่ไว้
โอ้ สร้างเดียง รถเจ้าของบ่เฮ็ดเฮ็ดรถปืน สิได้เกี่ยวผู้ปีนี่ <laughs> เกี่ยวตามอัธยาศัยเนาะ
ไปสมมั่งแล้ว
นี่ ยัง ครับเขาเบ้ย นี่ถอกวนเบิดได้พี่น้อง <laughs> เขาเพิ่นนี่กำลังสอดขึ้นมา แต่ว่า มันเขาเจ้าใหญ่หรือเขาเจ้าดอตัวนี้เขาเจ้าดอนี่ มันเหลี่ยมกลมเลย หาอะไรครับผมงานเดียวตัวนี้มาเกี่ยวประจำ บางปีเกี่ยวประจำครับ ส่วนนี้เป็นหน้าคลองหน้าคลองน้ำ นี่มีแปลงหนึ่งอยู่นี่หาอะไร เป็นว่าได้เกี่ยวอยู่ แต่ว่าหมากหมากดีอยู่หมากดีตัวนี้ นอกจาก หมากพันอยู่เด้ เบิ่งเด้อหมาก เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ ตัวเขียวๆนี่พอเกี่ยวได้แล้วเอาไปบ่มเอา <laughs> เออโถแน่นตึบเลยเขาไหม หาอะไรกันครับเคยเกี่ยวเคยเกี่ยวหาอะไรตัว เป็นหน้าสองแปลงสองงาน แต่ว่าตัวนั้นเป็นงานเดียวหาอะไร ซุ่มญาติญาติพี่น้องเขาครับ
ได้ดำโอ้ยงามขนาดนี้
<laughs> ตัวนี้เป็นหน้าไต่อ่างอยู่ผุนเป็นอ่างครับน้ำไหลลงมา น้ำมาได้อ่าง นี่ก็หาอะไรหาอะไรแปลงแปลงละหาอะไร งานนี้แหละมาไถกับจานข้อนี่ อหย่าง ท่อน้ำ ท่อน้ำเพิ่นก็ไม่เฮ็ดไว้กลางทางเลย ขี่มอไซค์มายามมื้อคืนมันสิบ่ ซุบกลับตัว <laughs> ผู้บ่ฮู้นี่ซุบกลับเลยเด้เนาะ โอ้ ท่อน้ำท่อน้ำคลอง อุ้ยตัวนี้คือเขียวเด้อ ขาวดำ อ่ะต่อการคลิปหน้าครับผม ไป ไปเคลียร์หลักสีเอารถมาลากเอาครับเอาไปเฮ็ดอยู่บ้าน อย่างสีสะดวกเนี่ยจังหน่อย เฮ็ดไปนำรออะไรไปนำครับ <coughs> อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ สวัสดีที่ล่ะ <laughs> นะมาหอดแล้วครับ เวลาเข้าก็จอดไปพูนพูด มาบ่ได้ครับทางบ่ดี ว่าคันละสี่แสนกว่าครับ เป็นว่า
เตะเลี้ยวเตะเลี้ยวทั้งป๊อกป๊อกขึ้น
โอ้ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ว้าฮะเฮ้ย จอดได้ปะ มา โอ้โหโหโห เฮ้ย วิธีหรอก นับไม่บ่
เชื่อไหม พอดี
ติดพอดีบ่
เอองั้นงั้นงั้นเดี๋ยวรถเดิน
<laughs>
ขาก็ง่ายเกือบ
ตัวไหน
เลี้ยวเตะเลี้ยวเตะเลี้ยวป๊อกป๊อกเลย ขาดบ่
ไม่เกือบไม่
นั่น
เนี่ยคือเสียบเนี่ย
แล้วผมเห็นได้แล้วมาหา
<laughs> เป็นน็อตเบอร์สิบสี่ขันขันเปลี่ยนได้นะ
อืม นี่ได้จอมนี่ตัวเนี้ยตัวหนึ่ง เตะเลี้ยวเลี้ยวยาก
เนี่ยยาก
อืมมันมันป๊อกป๊อกป๊อกเวลาเขาดึงเลี้ยว
<laughs>
เรียนแล้ว ไม่หลายอยู่หรอก หลายมากหลายอยู่
ไปไปเบิ่งอยู่เฮือนก็ได้หรือจังได
แล้ว แก้ไปบ้านนี่แหละ
อ๋อ
เอาพ่วงว่าไงวะ
<laughs> วนเนาะ วนบ่สิมา
บอก
ไปเถิดไป
เอาคืนแล้วก็
อ่ะ
คนมากๆเอิ้น
นี่แหละคือบ่เห็น พันเก้า ไป